คืนหนึ่ง เก๊า ม้าเก็ง ขึ้นไปเยือนบ่อน6ชั้นของล้อวงเวียนเพราะว่าเพิ่งรู้ข่าวว่าใจฝ่ากับโอกุยทรงนั้น ได้มาสวามิภักดิ์กับล้อวงเวียน และแถมมีหน้าที่ดูแลบ่อนให้กับเฮียล้อ อดีตนั้นใจฝ่ากับโอกุยทรงนั้นสองคนนี้เป็นเด็กของเก๊า ม้าเก็งที่เขาได้เลี้ยงและก็อุ้มชูมาก่อน เรียกได้ว่าเขาเป็นคนปั้นทั้งคู่ให้ดังขึ้นมาจนมีชื่อเสียงในยุทธจักรและก็มีศักดิ์ศรีไม่น้อยหน้าใครมันเจ็บใจตรงที่ว่าเข้าไปอยู่ในเรือนจำแทนที่ทั้งสองคนนี้จะเข้าไปเยี่ยมเยียนมั่งก็ไม่มีสักครั้งลึกๆแล้วเขารู้สึกน้อยใจ พร้อมทั้งเจ็บแค้นใจเป็นยิ่งนักตั้งใจว่าคืนนี้จะมาหาเรื่องใจฝ่ากับโอกุยทรงให้ได้ เมื่อทั้งสองเห็นลูกพี่เก่าก็รีบยกมือไหว้ทักทายแต่แทนที่เก๊า ม้าเก็งจะตอบรับสายตากลับจ้องเขม็งไปที่สองคนนี้พร้อมทั้งกล่าวว่าเฮ้ยพวกมึงสองคนยังรู้จักกูอยู่เหรอด้วยความบันดาลโทสะเขาได้เดินปรีเข้าไปตบหน้าทั้งสองคน ถ้าพวกมึงสองคนจะข้ามกูเมื่อไหร่นัดมา วันนี้รายการทำเนียบคนดัง ขอนำเสนอชีวประวัติ ของมังกรเยาวราชตัวเต็งนั่นก็คือเก๊า ม้าเก็ง เขาเป็นนักเลงแถวหน้าเขาขึ้นชื่อด้วยความอำมหิตโหดเหี้ยม และที่สำคัญเขาไม่ยอมก้มหัวให้ใคร ข้อเสียของเก๊า ม้าเก็งนั่นก็คือเขาเป็นคนโมโหร้ายเมื่อเขาได้โมโหขึ้นมานั้นไม่มีใครที่จะยับยั้งเขาได้ โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ลูกน้องและบริวารที่จงรักภักดีจึงนับวันเนี่ยจะลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆเพราะเขาเป็นคนที่ใช้อารมณ์ แต่คนที่เขาไว้ใจที่สุด นั่นก็คือเกาตี เกาตีเนี่ยเขาเป็นน้องชายร่วมสายเลือดซึ่งก็มีคนเดียวเท่านั้น แต่ทว่าช่วงนั้นเกาตียังอยู่ในคุกลาดยาวจึงไม่มีใครเดินเคียงข้างและก็คอยระวังหลังให้กับเขา หลักๆแล้วรายได้ของเกา ม้าเก็งเนี่ยจะได้มาจากการเก็บค่าคุ้มครองซึ่งในแต่ละวันนั้นรายได้เขาไม่ใช่น้อยและรายเดือนก็ไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน แม้ว่าเขาจะได้มามากแต่รายจ่ายเขาก็มากเพราะว่าเขาต้องเกื้อกูลบรรดาบริวาร ลูกน้องทั้งหลายที่อยู่ในอานัตของเขา อีกอย่างก็คือเก๊า ม้าเก็งเนี่ยติดในการพนันอย่างหนัก โดยเหตุนี้เงินที่เขาได้มาเนี่ยจะมากน้อยเพียงใดก็ตาม มันจะถูกละเลงเล่นไปกับบ่อนการพนันทั้งหมด บางครั้งไปเก็บสวยไปเก็บค่าคุ้มครองได้ เขาก็เอาใช้เงินค่าคุ้มครองนั่นแหละเอาลงไปเล่นการพนันอาจจะหมดในชั่วโมงเดียว นี่แหละครับเขาเรียกว่าเงินร้อน เงินที่ได้มาไม่ถูกต้องตามกฎหมายมันก็จะมีเหตุ ให้คนที่ได้ครอบครองเงินนั้นไม่มีความสุข เหมือนกับเงินนั้นต้องคำสาปและอาถรรพ์ ในค่ำคืนหนึ่งเกาขึ้นไปเยือนบ่อน6ชั้นของล้อวงเวียนด้วยเหตุที่ว่า เขามีความขุ่นแค้นในใจ กับลูกน้องเก่าเขาสองคนนั่นก็คือใจฝ่ากับโอกุยซง เมื่อรู้ว่าทั้งสองคนนี้ได้ย้ายค่ายมาอยู่กับล้อวงเวียน เหตุการณ์ในคืนนั้นไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าเพราะอะไร ทำไมเก๊า ม้าเก็ง ถึงจะได้มาคิดบัญชีกับใจฝ่ากับโอกุยซงในคืนวันนั้น เอ้ยไอ้น้องเอาชิปมา 50,000 พนักงานในบ่อนรู้ดีว่าเครดิตของเฮียเกานั้น ก็อยู่ที่วงเงิน 50,000 ในการใช้เครดิตของเขานั้นเขาจะเบิกมาก่อนโดยไม่ต้องใช้เงินเหมือนคนทั่วๆไปเมื่อเกาได้ชิปมูลค่า 50,000 บาทมาละลายชิปเล่นอย่างนั้นเหมือนไม่ได้ตั้งใจเล่นเล่นแบบกวนๆไปงั้นในพริบตาเงิน 50,000 ก็หายวอดไปในวงทัวร์เสร็จแล้ว เกาก็เรียกเอาชิปมาอีก 50,000 คราวนี้ผู้จัดการที่คุมบ่อน ไม่สามารถที่จะให้ชิปตามที่เกาต้องการได้เพราะว่ามันเกินวงเงินของเฮียเกา เฮียครับผมให้ไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าอำนาจผมมีเท่านี้ครับ เมื่อเก๊า ม้าเก็งได้ยินดังนั้นอารมณ์จึงลุกพล่านขึ้นทันที รีบต่อโทรศัพท์ไปยังล้อวงเวียน รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ล้อฟังโดยละเอียดรวมทั้งเรื่องของเก๊า ม้าเก็งเนี่ยได้เอาปืน2กระบอกซึ่งเป็นของคู่กายไปจำนำไว้ด้วย มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลบ่อน ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ ก็จึงได้แลกชิปให้กับเฮียเก๊า ม้าเก็งอีก เป็นจำนวน 50,000 บาทพร้อมกับปืน2กระบอกได้ยึดไว้ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำอย่างยิ่งสำหรับนักเลงแล้วจะรักปืนยิ่งกว่าใดๆไม่รู้ว่ามันถึงคราวเคราะห์ร้ายหรือคราวซวยของเกาก็ไม่ทราบได้นึกยังไงถึงจะปืน2กระบอกนี้ไปจำนำไว้ เมื่อล้อวงเวียนได้รับรายงานจากนักเลงคุมบ่อนเขาก็คิดอะไรบางอย่างโดยที่ไม่มีใครคาดคิด ในวงการยุทธจักรแล้วเมื่อรู้ว่า อริหรือคู่ศัตรูหรือคนที่คิดจะกำจัดนั้น ขาดเขี้ยวเล็บไป นั่นก็คืออาวุธปืนคู่กายมันจะหาจังหวะไหนได้ดีไปกว่านี้ มันก็ไม่แตกต่างไปจากเสือที่ปราศจากเขี้ยวเล็บ มันย่อมไร้อานุภาพไร้ศักยภาพมันจะไม่มีความเป็นเสือที่จะหลงเหลืออยู่เลย เก๊า ม้าเก็งเขาเป็นคนที่โมโหร้ายอารมณ์ร้อนเขายิ่งเสียเขาก็ยิ่งแทงหนักแทงแบบชนิดแบบขาดสติในทันใดนั้นชิปก็หมดเกลี้ยง แต่ทว่ามันไม่หยุดแค่นั้นเก๊า ม้าเก็งเสียชิปไปหมดแล้วจึงได้ลุกมาต่อโทรศัพท์ไปหาเจตา เจตาที่ว่านี้ก็เป็นเจ้าของบ่อนที่ยานนาวาเพื่อที่จะขอยืมเงิน มาไถ่ปืนคู่ ทางปลายสายนั้นได้ตอบตกลงเมื่อเขาวางโทรศัพท์เสร็จแล้ว เตรียมตัวเดินออกจากบ่อน เผอิญว่า ไปจ๊ะเอกันกับ สองมังกรหนุ่มที่เป็นอดีตลูกน้องเขา นั่นก็คือใจฝ่ากับโอกุยซง มันก็ยิ่งทำให้เก๊า ม้าเก็งเนี่ยอารมณ์เดือดพล่านขึ้นมาอีก และแล้วสองหนุ่มเลือดมังกรก็ได้ยกมือไหว้แทนที่ว่าเก๊า ม้าเก็งนั้นจะตอบรับแต่กลับพูดขึ้นมาว่า พวกมึงสองคนน่ะยังรู้จักอัวอีกเหรอ พูดด้วยเสียงที่เกรี้ยวกราดใจฝ่ากับโอกุยซงเมื่อได้ยินดังนั้นก็สีหน้าสลด แต่ในสิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เก๊า ม้าเก็งเดินปรีเข้าไปหาใช้มือตบหน้าสองมังกรหนุ่มอย่างแรง พร้อมกับจ้องตาเอาเรื่อง แล้วก็พูดขึ้นว่า มึงคิดข้ามกูเมื่อไหร่นัดวันมาเลย โดยศักดิ์ศรีความเป็นผู้ชายเมื่อถูกหยามเกียรติและศักดิ์ศรีมันเป็นสิ่งที่ยากที่ใครจะทนได้ มังกรเก๊า ม้าเก็งก็ออกจากบ่อนไป โดยไม่ได้แยแสหรือใส่ใจว่าใจฝ่ากับโอกุยซงนั้นเขาจะรู้สึกอายสักเพียงใด และเมื่อล้อได้ยินเรื่องของเก๊า ม้าเก็งได้ตบหน้ามังกรหนุ่มทั้งสองดังนั้นล้อจึงได้เรียกทั้งสองให้มาคุยโทรศัพท์ด้วยใจฝ่ากับโอกุยซงเนี่ยได้คุยกับเฮียล้อเนี่ยเป็นเวลาหลายนาทีทีเดียวด้วยท่าทางที่เคร่งเครียดแต่ไม่มีใครได้ยินว่าเขาคุยกันว่าอย่างไรแต่เมื่อใจฝ่าได้วางโทรศัพท์ลงใจฝ่าจึงดึงโอกุยซงออกจากบ่อนไปด้วยกันโดยไม่พูดอะไร แต่พอดูออกว่าใจฝ่ากับโอกุยซงนั้นแสดงท่าทีเหมือนตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งแบบไม่ลังเล แต่คนในวงการเนี่ยเขาจะมองว่า ล้อวงเวียนเนี่ยเขาเป็นผู้ที่มีมันสมองแพรวๆอาจจะถือโอกาสนี้ฉวยโอกาสในจังหวะที่ใจฝ่าและโอกุยซงนั้นถูกรุ่นพี่อย่างเกาตบหน้าให้อายคนตรงจุดนี้เองที่เก๊า ม้าเก็งเนี่ยทำผิดวิสัยนักเลงอย่างมาก อย่าลืมว่า ใจฝ่ากับโอกุยซงเนี่ย เขาไม่ใช่เด็กชงกาแฟ เขาไม่ใช่เด็กเดินตามหลังมาในอดีตแต่ทว่าวันนี้เขาเป็นนักเลงระดับคุมบ่อนเชียวนะที่สำคัญเขาเป็นคนของล้อวงเวียน ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยถ้าหากว่าล้อก่อไฟสุมเข้าไป หรือจะเติมเชื้อเพลิงเข้าไปให้มันสะกิดใจทั้งใจฝ่าและโอกุยซงได้คิดว่า ถ้าเขายอมให้เก๊า ม้าเก็งเนี่ยเหยียบให้ตัวเองติดดินแล้วเขาจะเหลือศักดิ์ศรีอะไรในวงการนักเลงประกอบกับเก๊า ม้าเก็งเนี่ยก็ปราศจากเขี้ยวเล็บแล้วตอนนี้ เพราะว่าเขาไม่มีอาวุธปืนติดตัวเลยแม้แต่กระบอกเดียว และมันเป็นสิ่งที่วงการนักเลง ไม่คิดว่าทั้งสองคนนี้จะกล้าทำการอาจหาญเกินที่กว่าใครจะคาดคิดได้ เก๊า ม้าเก็งนั้นได้นั่งแท็กซี่ลงมาในเขตวัดเพื่อที่จะเดินทะลุหลังไปยังบ่อนเจตา เมื่อเก๊า ม้าเก็งจ่ายค่าแท็กซี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ออกเดินทางไปยังด้านหลังวัด แต่ทันใดนั้นในเงามืด มันมีรถเก๋งคันหนึ่งได้แล่นเข้ามาจอดท้ายรถแท็กซี่ พร้อมกับเปิดประตูหน้าสองข้างออกมาพร้อมกัน ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือใจฝ่าและโอกุยซงก้าวออกมาคนละด้านในมือทั้งคู่นั้นกระชับปืน เห็นดังนั้นคิดไม่ถึงว่าไอเด็กรุ่นน้องเนี่ยนะมันจะบังอาจคิดจะมาทาบรัศมีเขาได้และสามารถจะตามเขามาในลักษณะศัตรูเช่นนี้ สัญชาตญาณของเกา ม้าเก็งมือตะปบปืนอยู่ที่อยู่ตรงเอวด้วยความเคยชินใจหายว่า เพราะว่ามันมีแต่ความว่างเปล่าปืนตัวเองนั้นได้จำนำไว้ที่บ่อนสิ่งที่เขาคิดได้ตอนนั้นก็คือเขาหันหลังกลับแล้วก็ใส่ตีนผีวิ่งออกไปหลังวัดทันที เช่นกัน สัญชาตญาณของสองมือปืนอย่างใจฝ่ากับโอกุยซงไม่ยอมให้เหยื่อหลุดมือไปแน่เขาทั้งสองพร้อมใจกันเหนี่ยวไกตรงกันไปที่แผ่นหลังของเกาเสียงดังสนั่นหวั่นไหว แต่เกา ม้าเก็งนั้นเขาเป็นคนใจเด็ด มีความอึดถึกทนทีเดียวทั้งสองคน รัวกระสุนจนหมดแม็ก พร้อมบรรจุกระสุนอีกชุดใหม่พร้อมกับวิ่งตามเก๊า ม้าเก็งไปติดๆแต่สัญชาตญาณความทรหดของเกานั้นไม่ยอมหมอบให้ง่ายๆพยายามวิ่งหนีสุดชีวิตใจฝ่ากับโอกุยสงก็ไล่ตามมาพร้อมกับระเบิดกระสุนเข้าใส่มังกรร้ายจนตกสะพานไม้ เขาได้ตกลงไปในพงหญ้ากลางดงน้ำคร่ำแต่ทว่าเกาเขายังไม่หมดฤทธิ์ ด้วยความรักชีวิตของตนเอง เกา ม้าเก็งตะเกียกตะกายคลานมุดเข้าไปหลบอยู่ใต้สะพานไม้แคบๆจุดนี้เอง กลายเป็นเป้านิ่งให้สองมังกรหนุ่มสับไกระเบิดกระสุนถล่มเข้าเป็นจุดเดียว มันเป็นการยิงอย่างมหาวินาศสันตโรเพราะว่าใจฝ่ากับโอกุยซง ยิงจนกระสุนหลายชุดที่นำติดตัวไปหมดเกลี้ยง ยังไม่สะใจ วิ่งกลับไปเอากระสุนสำรองในรถมาอีก ยิงกระหน่ำมังกรเก๊า ม้าเก็งชนิดแบบว่าไม่ยอมให้เหลือลมหายใจติดตัวในทุกกรณี มนุษย์อันตรายผู้ยิ่งใหญ่ได้จบชีวิตลงไปแล้ว ของกฎแห่งกรรม เป็นสิ่งที่วงการยุทธจักรไม่มีใครคาดคิด ว่าเก๊า ม้าเก็งจะมาจบชีวิตด้วย อดีตลูกน้องของตัวเอง ขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ เดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ